เอาทีนี้ มาฟังอีกเรื่องนี้ ฟังจบเสียก่อนค่อยวิพากษ์วิจารณ์ว่าใครผิดใครถูก หรือมันเป็นอย่างไร แต่ถ้าฟังไม่จบนี่มันเหมือนว่าลูกไม่ดีครับ แต่พอมันจบเรื่องปั๊บนี่เอาพี่น้องสิหูว่า ข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไรเพราะเรื่องนี้คุณแม่ไปร้องเรียน เฮียเปียกเจ้าของเพจเฮียเปียกช่วยด้วย แล้วเฮียเปียกนี่ได้พาคุณแม่ไปไกล่เกลี่ยกับลูกสาวคนนี้ มองครั้งแรกก็หาว่าลูกสาวนี่เป็นคนไม่ดีครับแต่พี่น้องให้ตั้งใจฟังว่า ข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร อย่าเพิ่งฟังความข้างเดียว ผู้สื่อข่าวครับ ก็รายงานข่าวมาด่วนๆว่าจากกรณี ที่นางหอมเมือง อายุ 53 ปีเป็นชาวอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานี เข้าร้องเรียนกับนายภานุมาตรจิตวสินกุลหรือเฮียเปียกเจ้าของเพจ เฮียเปียกช่วยด้วย และเป็นสื่อมวลชน ของจังหวัดอุดรธานี เพราะแกไปแจ้งว่าไปบอกว่าเสียใจที่ลูกสาวคนโตอายุ 35 ปี แอบขายบ้านหรูทรงสเปนพร้อมที่ดิน2 ไร่ ได้เงินประมาณ5 ล้านกว่าบาท โดยผู้เป็นแม่ร่ำให้บอกว่าลูกสาวไม่บอกแม่ แม้แต่คำเดียว ทั้งที่ดินและบ้านแม่สร้างมากับมือ แต่สุดท้าย ทำไมลูกสาว จึงทำกับแม่ได้ลงคอ เอาล่าสุดเลยไหมครับ ล่าสุด 16 นาฬิกาของเมื่อวาน ที่ศูนย์ดำรงธรรมที่ว่าการอำเภอศรีธาตุ ก็มีนายพานุมาตร จิตวสินกุลหรือเฮียเปียกเจ้าของเพจเฮียเปียกช่วยด้วย ก็พร้อมด้วยนางหอมเมือง ผู้เป็นแม่ผู้ร้องเรียน ทีนี้มีนางสาวแหม่มผู้เป็นลูกสาว ได้เดินทางมาไกล่เกลี่ยเรื่องดังกล่าวแล้วโดยมีปลัดอำเภอศูนย์ดำรงธรรมเข้าไกล่เกลี่ย และทางลูกสาวไม่ประสงค์และไม่อนุญาตให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปรับฟัง โดยใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมงจึงได้ข้อสรุป แต่ถึงกระนั้นก็มีการโต้เถียงกันแบบโอ้โห เดือดดาลแล้วครับ ระหว่างแม่กับลูกในห้องไกลเกลี่ยไม่ยอมกัน โดยแม่ยืนยันว่าลูกสาวแอบขายบ้าน และไม่แบ่งให้แม่ไม่แบ่งให้น้องๆ แต่ลูกสาวยืนยัน ว่าซื้อที่ดิน หลังจากที่มันหลุดจำนองแล้ว พอลูกสาวพูดอย่างนี้แม่อ่อนลงครับ พี่น้องเห็นบ้านหลังนี้ป่ะครับนี่ น่าจะเป็นลักษณะแม่เอาไปจำนะนี่ แต่แม่พูดไม่หมด แล้วมันหลุดจำนอง แล้วลูกสาวไปซื้อไว้ พอลูกสาวไปซื้อไว้เขาก็เลยเอาไปขายต่อ แต่แม่ กลับไปว่าลูกสาวนี่ไม่ยอมแบ่งเงินให้น้องๆไม่ยอมแบ่งให้แม่ ตั้งใจฟังให้ดีนะครับ <laughs> ถ้ามันหลุดจำนองแล้วนี่ มันก็เป็นสิทธิ์ของลูกแล้ว นะฟังให้ดีนะครับ นางหอมเมืองเปิดเผยว่าวันนี้มาศูนย์ดำรงธรรมอำเภอศรีธาตุเพื่อพูดคุยกับลูกสาวที่ยังคาใจ ที่ลูกสาวขายที่ดินและบ้าน ไปให้นายทุนคนหนึ่ง นี่ ขายไปแล้วครับ ทีแรกแสดงแม่นี้ เอาบ้านไปจำครับนี่แล้วมันหลุดจำนองพี่น้องเข้าใจเนาะ อาจสิไปจำเขาไว้700,000จังเสีย หรือไปจำไว้ล้านนึงจังเสีย แล้วมันหลุดจำนองไปแล้วทีนี้ผู้ลูกสาวนี่ เขาอยาก ได้ที่ดินของแม่ เขาก็เลยไปขอเงินจากผัวของเขา ผัวของเขานี่เป็นคนญี่ปุ่นครับพี่น้อง เขาก็พ่อมีเงินครับ เขาเลยไปซื้อที่ดินกับบ้านหลังเนี้ย ที่แม่เอาไปจำนองแล้วมันหลุดไปเนี่ย เขาซื้อไว้ เขาไปซื้อไว้พี่น้องเข้าใจยัง คือเขาไปไถ่ไว้แล้วพี่น้องไปไถ่ไว้ไปซื้อไว้ พอเขาไถ่ไว้แล้วเขาซื้อไว้แล้วเนี่ยอันเนี้ย เขาจะให้แม่ก็ได้ เขาจะไม่ให้แม่ก็ได้ เขาจะมาแบ่งน้องก็ได้เขาไม่แบ่งน้องก็ได้ อันนี้ก็คือกฎหมายมันเป็นอย่างนั้น แม่ไม่มีสิทธิ์นะครับที่จะไปทักท้วงเขาหรือแม่ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปขอเขานะครับ ถ้าว่าตามกฎหมายนี่ไม่มีสิทธิ์นะครับ แต่ถ้าเขาคิดสงสารแม่ หรือว่าเห็นแม่ไม่มีเงินใช้เขาอาจจะให้ก็ได้ แต่ข้อเท็จจริงเนี่ยฟังต่อครับว่าแม่มีนิสัยอย่างไร ทำไมลูกกับแม่จึงไม่ค่อยถูกกัน นางสาวแหม่มกล่าวสั้นๆบอกว่า ทีนี้เราต้องมาฟังลูกสาวเขาพูดบ้าง มีแต่แม่พูดฝ่ายเดียว มันไม่ถูก คือเรื่องราวที่แม่มาร้อง ตนขอยืนยันซื้อที่ดินมาอย่างถูกต้อง เป็นเงินของสามี ซื้อมาเกือบล้านครับ ที่มันหลุดไปนี่ แม่ไปจำแล้วมันหลุดจำนองเลยไถ่ขึ้นมาเกือบล้านเอาตีว่าล้านหนึ่งซะไป จะได้ฟังง่ายขึ้น เอาตีว่าล้านหนึ่งครับ ทั้งค่าโอนค่าอะไรที่จะได้เป็นกรรมสิทธิ์บ้านของแม่หลังเนี้ยแต่มันเป็นของลูกสาวแล้วเป็นลูกสาวคนโตเนื่องจากไปเอาเงิน จากผัวญี่ปุ่นมาไถ่ไว้มาซื้อไว้ จริงๆแล้วบ้านหลังนี้ซื้อไว้ กับนายทุนตั้งแต่ปี53นะ อันนี้ปี65ผ่านมา2 ปีครับ ทีนี้แม่ก็อ้างว่าลูกเนี่ยเคยติดเงินแม่หลายแสน เคยยืมเงินแม่บัดนี้ ที่กูขอเงินมึงขายบ้านไปนี่ได้5 ล้านนี่ คือลูกนี้ไปไถ่มาไปซื้อมาแล้วลูกก็ขายไปแล้ว ในราคาหลากหลายล้านก็แล้วกันนะครับ แม่ก็เลยไปขอมึงติดหนี้กู มึงคือบ่ใส่ แกเลยออกประเด็นใหม่ว่า มึงก็ติดหนี้กูทำไมมึงไม่ใช้ แล้วน้องมึงตั้ง2 คนมึงทำไมมึงไม่ให้ ลูกสาวก็เลยตอบโต้ว่าหนูยอมรับ ว่าเคยขอเงินแม่ แต่หนูใช้หมดแล้ว ตอนนี้หนู ไม่ได้ติดเงินแม่แม้แต่บาทเดียว เอาแล้วบัดนี้ ที่แฉกันไปแฉกันมาลูกสาวก็เลยบอกว่าแม่เป็นคนชอบเล่นหวย แม่ติดอบายมุข พี่น้องต้องเข้าใจหนูด้วยว่า หนูก็กินเงินเดือนจาก สามี ถึงหนูจะได้ผัวเป็นชาวญี่ปุ่น แต่เขาก็ไม่ได้ร่ำรวย ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านที่จะเอามาเปหนูขนาดนั้น หนูก็กินเงินเดือนจากผัวเหมือนกัน แล้วแฟนของหนูเขาก็รู้เรื่องตลอด ว่าบ้านที่ขายไปนั้นก็ขายได้ แค่2 ล้านกว่าบาท ตอนที่ไถ่มาตอนที่ซื้อมาก็ล้านประมาณล้านบาทขายไป2 ล้านกว่าบาท หนูไม่ได้ขาย5 ล้าน6 ล้านเหมือนที่แม่พูด แม่พูดนี่เหมือนจะใส่ร้ายหนูว่าขายบ้านได้ตั้ง5 ล้าน แค่ไปไถ่มาแค่ล้านหนึ่งซื้อมาล้านหนึ่งได้ตั้ง5 ล้านกำไร มหาศาล ทำไมแบ่งให้แม่กับน้องไม่ได้ หนูก็อยากขอความเป็นธรรม ในฐานะที่หนูเป็นลูก หนูก็ไม่ฟ้องแม่อย่างแน่นอนยังรักแม่เหมือนเดิม พี่น้องฟังเบิ่งครับพี่น้อง นี่ขนาดแม่กับลูกนะครับนี่ สายเลือดเดียวกันแท้ๆยังพูดไม่เข้าใจกันเลยครับพี่น้อง แล้วยิ่งถ้าไม่ใช่สายเลือดผัวกับเมียกันมันสิซ้ำใดครับเวลามันทะเลาะกันมานี่ลูกคนละพ่อลูกคนละแม่นี่มันสิฆ่ากันตายเพราะเนี่ยผัวกับเมีย <laughs> อันนี้ขนาดแม่กับลูก มันก็ยังไปคนละทางกันเลยพี่น้อง เห็นบ่ คนเราถึงเวลาหนึ่งมานี่ มันไปคนละเรื่องไปคนละทางเวลามันไม่เข้าใจกันหรือเวลาผิดกันเวลาทะเลาะกัน มันจะไปคนละเรื่อง จนเฮียเปียกช่วยด้วย แกก็บอกว่าวันนี้พามาไกล่เกลี่ย แล้วก็ออกตัวผมบ่ได้เข้าข้างผู้ใดดอกซอยสุคนนั่นแหละ ความจริงคือความจริง สรุป นะสรุปไม่ติดใจแล้วในเรื่อง ที่ดิน ในเรื่องบ้านไม่ติดใจครับ จบ เพราะลูกสาวเขามาชี้แจงแถลงไขข้อเท็จจริงทั้งหมดแล้ว เรียบร้อยครับบัดนี้ ผมก็ว่าลูกสาวละถือครับพี่น้อง <laughs> เขาสิให้ก็ได้ บ่ให้ก็ได้มันเป็นสิทธิ์ของเขา เพราะบ้านหลังนั้นมันหลุดจำนองไปแล้วเขาเงินจากผัว ซื้อไว้เขาจะขายเท่าไหร่ก็เรื่องของเขาเขาจะแบ่งแม่ไม่แบ่งแม่มันก็เป็นเรื่องของเขา บวกกับแม่ก็มีผัวใหม่ นี่แหละครับมองที่ลูกสาวเขาอาจสิ เคยให้เคยซอยแล้วก็สิเอา ไปให้ผัวใหม่เอาไปเล่นหวยเล่นเบอร์เล่นการพนันติดอบายมุข ไปขอเงินลูกพ่อลูกบ่ให้ก็สิมาลองเลี้ยน เพื่อให้ลูกเสื่อมเสียชื่อเสียงอย่างเนี้ย ผมว่าถ้าเป็นแม่แบบนี้มันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะผมว่า เนาะ ถ้าเป็นแม่แบบนี้มันก็ซ้ำ อีล่ำย่องในละครเรื่องอย่างไร <laughs> ท่านเป็นแบบนี้มันก็ไม่ไหว ปกติคนก็ต้องรักลูก ก็รักลูกทุกคนล่ะครับหัวอกผู้เป็นพ่อเป็นแม่นี่ อยากให้ลูกมีอยู่มีกิน ถ้าลูกคนไหนรวยก็อยากให้ลูกคนนั้นไปช่วยคนที่ไม่รวย หัวอกผู้เป็นพ่อเป็นแม่จะเป็นอย่างนั้นดิ